สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Better Me ดีขึ้นทุกวัน podcast พื้นที่เล็กๆ ที่อยากชวนคุณมานั่งพักใจ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเก่ง แค่ค่อยๆฟัง และค่อยๆอยู่กับตัวเองไปพร้อมกันนะคะ เช้านี้ก่อนที่โลกทั้งใบจะวิ่งเข้ามาหาเรา อยากชวนคุณหยุดอยู่กับตัวเองสักนิดค่ะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องทำอะไรให้ถูกต้องไปหมด แค่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วหายใจช้าๆ รับรู้ว่าตัวเองยังอยู่ตรงนี้ ยังมีโอกาสได้เริ่มต้นวันใหม่อีกหนึ่งวัน และถ้าคุณกำลังฟังพอดแคสต์นี้อยู่ แปลว่าคุณกำลังให้ของขวัญกับตัวเองอย่างหนึ่ง นั่นคือการเลือกดูแลใจตัวเองตั้งแต่เช้าเลยนะคะ หลายคนตื่นเช้ามาปุ๊บ มือก็เอื้อมไปหามือถือทันที ทั้งที่ตายังหายง่วง ใจยังไม่ทันได้ตื่น แต่ข้อมูล ข่าวสาร ข้อความ เสียงแจ้งเตือน กลับตื่นก่อนเราเสมอ และมันค่อยๆ แทรกเข้ามาในหัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ เช้านั้น สมองของเราจึงเริ่มต้นวันด้วยการรับข้อมูล แทนที่จะได้ตั้งทิศทางชีวิตให้ตัวเองก่อน อยากชวนคุณลองคิดตามเบาๆนะคะ ว่าใน สามสิบ นาทีแรกหลังตื่นนอน สมองของเรายังอ่อนโยน ยังบอบบางเหมือนผ้าขาวบางๆ ที่พร้อมจะซึมซับทุกอย่างที่สัมผัส ถ้าเราให้มันซึมซับความเร่งรีบ ความกังวล ความเปรียบเทียบตั้งแต่ยังไม่ลุกจากเตียง วันทั้งวันของเราก็มักจะวิ่งตามอารมณ์เหล่านั้นโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ แต่ถ้าวันไหนเราเลือกไม่หยิบมือถือขึ้นมาใน สามสิบ นาทีแรก วันนั้นสมองของเราจะได้พักจากการถูกดึง ถูกเร่ง ถูกสั่งให้ต้องรู้ ต้องตอบ ต้องตามทัน โลกทั้งใบจะยังไม่รีบวิ่งเข้ามาหาเรา และเราจะได้มีพื้นที่เล็กๆสำหรับตัวเองก่อนค่ะ พื้นที่ที่ไม่มีใครต้องการอะไรจากเรา พื้นที่ที่เราไม่ต้องเป็นอะไรให้ใคร ในความเงียบของเช้า สมองจะค่อยๆตื่นอย่างเป็นธรรมชาติ ใจจะเริ่มได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น เราอาจจะเริ่มรู้สึกว่าวันนี้เราเหนื่อยแค่ไหน วันนี้ใจเราอยากได้อะไร หรือแม้แต่วันนี้เราอยากใจดีกับตัวเองมากขึ้นหรือเปล่า ซึ่งความรู้สึกพวกนี้มักจะถูกกลบไปทันที ถ้าเราเปิดมือถือเร็วเกินไปนะคะ การไม่จับมือถือใน สามสิบ นาทีแรก ไม่ได้แปลว่าเราหนีโลก ไม่ได้แปลว่าเราไม่ทันข่าว หรือไม่รับผิดชอบ แต่มันคือการบอกตัวเองว่า ฉันสำคัญพอที่จะได้เริ่มต้นวันด้วยตัวฉันเองก่อนค่ะ เป็นการวางตัวเองไว้เป็นอันดับแรก โดยไม่ต้องรู้สึกผิดเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ เช้านี้ลองนั่งอยู่เฉยๆบนเตียงสักพักก็ได้ค่ะ ยืดตัวเบาๆ หายใจลึกๆ แล้วถามใจตัวเองด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า วันนี้เราอยากใช้ชีวิตแบบไหน ไม่ต้องได้คำตอบยิ่งใหญ่ ไม่ต้องเป็นเป้าหมายระดับเปลี่ยนโลก แค่รู้ว่าตัวเองอยากใจเย็น อยากไม่กดดันตัวเอง หรืออยากผ่านวันนี้ไปอย่างอ่อนโยน เท่านี้ก็พอแล้วค่ะ เมื่อเราไม่เริ่มวันด้วยการรับข้อมูลจากคนอื่น สมองจะมีพื้นที่มากพอให้เราตั้งทิศทางชีวิต แม้จะเป็นแค่ทิศทางเล็กๆ ในหนึ่งวันก็ตามค่ะ เช่น วันนี้จะไม่ดุใจตัวเอง วันนี้จะพักเมื่อเหนื่อย หรือวันนี้จะไม่เอาตัวเองไปเทียบกับใคร สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือการกำหนดทิศทางชีวิตในแบบที่จับต้องได้จริงนะคะ หลายคนบอกว่า ลองทำแล้วรู้สึกแปลก เหมือนขาดอะไรไป เหมือนโลกเงียบเกินไป อยากให้คุณรู้ไว้นะคะ ว่าความรู้สึกนั้นไม่ผิดเลย เพราะสมองของเราคุ้นเคยกับการถูกกระตุ้นตลอดเวลา แต่ถ้าเราค่อยๆอยู่กับความเงียบให้ได้นานขึ้นอีกนิด คุณจะเริ่มพบว่าความเงียบนั้นไม่ได้น่ากลัว มันกลับเป็นที่พักใจที่เราไม่ค่อยได้แวะมาค่ะ และเมื่อเช้าของเราไม่ถูกใครแย่งไป วันทั้งวันของเราก็จะไม่ถูกลากไปง่ายๆ เราจะรู้สึกมั่นคงขึ้น ใจนิ่งขึ้น แม้เจอเรื่องวุ่นวายระหว่างวัน เราก็ยังมีแกนของตัวเองอยู่ค่ะ ไม่หลุด ไม่ไหล ไม่แตกกระจายเหมือนวันที่เริ่มต้นด้วยความเร่งรีบค่ะ ถ้าวันไหนคุณเผลอหยิบมือถือขึ้นมาก่อน ก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ ไม่ต้องโทษตัวเอง ไม่ต้องรู้สึกล้มเหลว การดูแลใจไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือการค่อยๆ กลับมาเลือกตัวเองใหม่ได้เสมอ พรุ่งนี้เช้าเราก็แค่ลองอีกครั้ง เท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ขอให้เช้าของคุณในวันถัดไป เป็นเช้าที่อ่อนโยนกับสมอง เป็นเช้าที่ใจได้หายใจก่อนโลก และเป็นเช้าที่คุณได้ตั้งทิศทางชีวิตของตัวเอง แม้จะเพียงเล็กน้อย แต่มั่นคงและจริงใจนะคะ บางเช้าเราอาจจะไม่ได้ตื่นมาด้วยความสดใส บางเช้าใจอาจจะยังหนัก ยังล้า ยังมีเรื่องจากเมื่อวานค้างอยู่เต็มหัว และนั่นก็ไม่ใช่ความผิดของคุณเลยนะคะ การไม่หยิบมือถือขึ้นมาใน สามสิบ นาทีแรก คือการให้พื้นที่กับความรู้สึกเหล่านั้น โดยไม่ต้องรีบผลักมันออกไป ไม่ต้องรีบหาสิ่งอื่นมากลบเกลื่อน แค่ยอมรับว่าตอนนี้ใจเราเป็นแบบนี้ และมันโอเคมากๆค่ะ ในความเงียบของเช้า คุณอาจจะได้ยินเสียงความคิดของตัวเองดังขึ้น บางความคิดอาจจะไม่ได้น่ารัก บางประโยคในหัวอาจจะไม่ใจดีกับเราเท่าไหร่ ถ้ามันเกิดขึ้น อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราไม่หนีตัวเอง แต่ข่าวดีคือ เมื่อเราได้ยินมัน เราก็มีโอกาสจะพูดกับตัวเองได้ใหม่อย่างอ่อนโยนกว่าเดิมได้ค่ะ ลองพูดกับตัวเองในใจช้าๆก็ได้ค่ะ ว่าวันนี้เราไม่จำเป็นต้องเก่ง วันนี้เราไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร แค่ผ่านวันนี้ไปอย่างไม่ทำร้ายตัวเองก็เพียงพอแล้ว ประโยคเล็กๆแบบนี้ ถ้าได้พูดใน สามสิบ นาทีแรกของวัน มันจะกลายเป็นรากฐานให้ใจเราทั้งวันเลยนะคะ การเริ่มต้นวันโดยไม่รับข้อมูลจากคนอื่น ทำให้สมองเราได้กลับมาเชื่อมต่อกับร่างกายมากขึ้น เราอาจจะเริ่มสังเกตได้ว่า หายใจตื้นไปไหม ไหล่เกร็งไหม หัวใจเต้นเร็วเกินไปหรือไม่ สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณที่ร่างกายพยายามบอกเรา แต่เรามักจะไม่ได้ยิน เพราะเสียงแจ้งเตือนมันดังเกินไปค่ะ ถ้าเช้านั้นคุณได้ลุกขึ้นมาดื่มน้ำอุ่นสักแก้ว ยืนมองแสงเช้าผ่านหน้าต่าง หรือแค่ได้นั่งเงียบๆ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย สมองจะเริ่มเรียนรู้ว่าการอยู่นิ่งๆ ไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่เรื่องเสียเวลา และไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่มันคือการชาร์จพลังแบบลึก ที่มือถือหรือคาเฟอีนก็ให้เราไม่ได้ค่ะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า สามสิบ นาทีมันเยอะเกินไป ลองเริ่มจาก ห้า นาที หรือ สิบ นาทีก็ได้ค่ะ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องทำทุกวัน แค่มีบางเช้าที่คุณเลือกตัวเองขึ้นมาก่อน โลกก็จะไม่พัง และชีวิตคุณก็จะไม่ช้าลงอย่างที่กลัวเลยนะคะ เมื่อเราเริ่มวันด้วยการตั้งทิศทางชีวิต สมองจะทำงานต่างออกไป เราจะไม่รีบตอบทุกอย่าง ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบวิ่งตามความคาดหวังของคนอื่นค่ะ คุณอาจจะเริ่มสังเกตว่าวันไหนที่เช้าเงียบ วันนั้นใจจะนิ่งกว่า แม้จะมีเรื่องให้คิด มีงานให้ทำ มีปัญหาให้แก้ แต่เราจะไม่แตกกระจายง่ายๆ เพราะเราได้วางหลักของใจไว้ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ หลักเล็กๆ ที่บอกตัวเองว่า ฉันจะไม่ทิ้งตัวเองระหว่างวัน ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตรงนี้ อยากให้รู้ไว้นะคะ ว่าแค่การฟังพอดแคสต์นี้ในตอนเช้า ก็ถือว่าคุณกำลังเลือกตั้งทิศทางชีวิตให้ตัวเองแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในทันที ไม่ต้องเป็นคนใหม่ในวันพรุ่งนี้ แค่ค่อยๆ เป็นคนที่ใจดีกับตัวเองมากขึ้นทีละนิดก็พอค่ะ และไม่ว่าวันนี้จะหนักหรือเบา จะสว่างหรือหม่นแค่ไหน ขอให้คุณจำไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องรับทุกอย่างเข้ามาในหัวตั้งแต่เช้า คุณมีสิทธิ์เลือกได้ว่าอะไรควรเข้ามา และอะไรควรรอไปก่อน ชีวิตของคุณไม่ใช่ฟีดข่าว และหัวใจของคุณไม่ใช่ที่รับสัญญาณตลอดเวลาค่ะ ขอให้เช้าของคุณค่อยๆ นุ่มขึ้น สมองค่อยๆ เบาลง และใจค่อยๆ กลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้งนะคะ ถ้าตอนนี้คุณอยากหลับตา หายใจลึกๆ อีกสักครั้งก็ทำได้เลยค่ะ ไม่มีใครเร่ง ไม่มีใครรอ แค่คุณกับเช้าวันนี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ
ก่อนที่เราจะเริ่มวันใหม่ อยากชวนคุณค่อยๆนั่งในท่าที่สบาย ไม่ต้องหลังตรงมาก ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่วางร่างกายให้รู้สึกปลอดภัยพอ แล้วค่อยๆหลับตาลงเบาๆนะคะ ถ้ายังไม่อยากหลับตา ก็แค่มองต่ำลง ผ่อนสายตาให้สบาย หายใจเข้าช้าๆ ลึกๆหนึ่งครั้ง แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกอย่างอ่อนโยน เช้านี้ คุณไม่ต้องรีบไปไหน ไม่ต้องรับข้อมูล ไม่ต้องตอบใคร และไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับโลกเลยค่ะ สามสิบ นาทีแรกหลังตื่นนอน เป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากกว่าที่เราคิด เพราะมันคือช่วงที่สมองยังบริสุทธิ์ ยังไม่ถูกดึง ยังไม่ถูกเปรียบเทียบ และยังไม่ถูกเร่งให้เป็นอะไรสักอย่าง
การไม่จับมือถือในตอนเช้า คือการบอกสมองว่า วันนี้เราจะไม่เริ่มต้นจากความวุ่นวาย เราจะไม่เริ่มจากความกลัวว่าจะตามไม่ทันใคร แต่เราจะเริ่มจากความนิ่ง จากลมหายใจ และจากการรับรู้ว่าตัวเรายังอยู่ตรงนี้อย่างปลอดภัย ค่อยๆ หายใจเข้าอีกครั้งนะคะ แล้วสังเกตดูว่า ตอนนี้ร่างกายของคุณรู้สึกอย่างไร ไหล่ตึงไหม กรามเกร็งหรือเปล่า หรือหัวใจเต้นเร็ว เพราะยังมีเรื่องค้างจากเมื่อวาน ถ้ามีอะไรกำลังเกิดขึ้น แค่รับรู้ ไม่ต้องแก้ ไม่ต้องเปลี่ยน แค่ยอมให้มันเป็นแบบนั้นก่อน ข้อดีอย่างหนึ่งของการไม่หยิบมือถือขึ้นมาใน สามสิบ นาทีแรก คือสมองของเราจะไม่ถูกกระตุ้นด้วยข้อมูลจำนวนมากในทันที สมองไม่ต้องสลับโหมด ไม่ต้องรับข่าว ไม่ต้องรับอารมณ์ของคนอื่น ทำให้คลื่นความคิดค่อยๆ สงบลงอย่างเป็นธรรมชาติ ใจจะไม่กระเจิงตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่นอนค่ะ เมื่อสมองไม่ถูกถาโถมด้วยข้อมูล เราจะเริ่มได้ยินเสียงภายในของตัวเองชัดขึ้น เสียงที่ถามเราว่า วันนี้เราพร้อมแค่ไหน วันนี้เราต้องการอะไร แล้ววันนี้เราควรดูแลตัวเองอย่างไร เสียงเหล่านี้มักจะเงียบหายไป ถ้าเราเปิดมือถือเร็วเกินไปนะคะ อีกหนึ่งข้อดีที่สำคัญมาก คือระบบประสาทของเราจะได้เริ่มวันในโหมดผ่อนคลาย ไม่ใช่โหมดเอาตัวรอด เมื่อไม่ต้องรับข่าว ไม่ต้องเห็นเรื่องเร่งด่วน สมองจะไม่หลั่งฮอร์โมนความเครียดตั้งแต่เช้า ทำให้ทั้งวันของเรามีโอกาสนิ่งขึ้น ใจเย็นขึ้น และอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้นค่ะ ลองวางมือบนหน้าท้องเบาๆนะคะ แล้วหายใจเข้าให้ท้องขยายออกช้าๆ หายใจออกให้ท้องแฟบลง พร้อมกับบอกตัวเองในใจว่า ตอนนี้ฉันไม่ต้องรับอะไรเพิ่ม ฉันแค่อยู่กับตัวเองก็พอ การไม่จับมือถือในตอนเช้า ยังช่วยให้เรากลับมาเชื่อมต่อกับร่างกาย เราจะเริ่มสังเกตว่าเราหิวไหม กระหายน้ำหรือเปล่า เหนื่อยหรือยัง ต้องพัก สิ่งเหล่านี้คือภาษาของร่างกาย ที่มักถูกละเลยเมื่อเรามัวแต่ใช้สมองรับข้อมูลจากหน้าจอ เมื่อเราให้ความสำคัญกับร่างกายตั้งแต่เช้า เราจะไม่ฝืนตัวเองมากเกินไปในระหว่างวัน เราจะรู้จังหวะพัก รู้จังหวะเดิน และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรช้าลง ซึ่งทั้งหมดนี้คือการดูแลตัวเองในระดับลึกนะคะ อีกข้อดีหนึ่งที่อ่อนโยนมาก คือใจเราจะไม่เผลอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครตั้งแต่เช้า เราจะไม่เริ่มวันด้วยชีวิตของคนอื่น แต่เริ่มด้วยชีวิตของเราเอง ในจังหวะของเราเอง และในแบบที่เหมาะกับเรา ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกง่วง ยังไม่สดใส ยังไม่พร้อม อยากให้คุณรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดเลยค่ะ การเริ่มวันอย่างช้าๆ ไม่ได้ทำให้คุณล้มเหลว แต่มันทำให้คุณมีแรงพอจะเดินต่อไปได้ทั้งวัน ลองอยู่กับลมหายใจอีกสักครู่นะคะ แล้วบอกตัวเองเบาๆว่า เช้านี้ฉันเลือกไม่จับมือถือ เพื่อเลือกดูแลใจตัวเอง เช้านี้ฉันไม่ต้องรีบเป็นอะไร แค่เป็นฉันก็พอแล้ว เมื่อถึงเวลาที่คุณพร้อมจะลืมตา พร้อมจะหยิบมือถือ หรือพร้อมจะเริ่มวันใหม่ ขอให้คุณทำมันจากจุดที่ใจนิ่งขึ้นกว่าเดิม แม้จะนิ่งขึ้นแค่เล็กน้อย แต่มันก็เพียงพอแล้วค่ะ ขอให้ สามสิบ นาทีแรกของวัน กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยของคุณ เป็นที่ที่ใจได้พัก สมองได้หายใจ และชีวิตได้เริ่มต้นอย่างอ่อนโยนในแบบของตัวเองนะคะ
ถ้าตอนนี้คุณยังหลับตาอยู่ ก็ไม่จำเป็นต้องลืมตานะคะ ปล่อยให้เสียงนี้เป็นเหมือนผ้าห่มบางๆ ที่คลุมใจคุณไว้เบาๆ หายใจเข้าอย่างอ่อนโยน แล้วหายใจออกช้ากว่าตอนหายใจเข้าเล็กน้อย เหมือนกำลังบอกระบบประสาทของตัวเองว่า ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องระวังอะไร ในความเงียบของเช้า ร่างกายของเรามักจะส่งสัญญาณเล็กๆออกมา บางคนรู้สึกตึงที่คอ บางคนหนักที่หน้าอก บางคนรู้สึกว่างเปล่า ถ้าคุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ แค่อนุญาตให้มันอยู่ตรงนั้นก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบจัดการ ไม่ต้องรีบหาคำตอบ การไม่หยิบมือถือขึ้นมาใน สามสิบ นาทีแรก คือการให้ของขวัญกับสมองอย่างแท้จริง สมองไม่ต้องสลับไปมาระหว่างเรื่องราวมากมาย ไม่ต้องรับอารมณ์จากโลกภายนอก และไม่ต้องตัดสินตัวเองผ่านสายตาของใคร ใจจึงค่อยๆวางลงอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อสมองไม่ถูกเร่ง เราจะเริ่มรู้สึกถึงจังหวะชีวิตที่แท้จริงของตัวเอง จังหวะที่ไม่ต้องแข่ง ไม่ต้องตาม และไม่ต้องรีบไปถึงไหนก่อนใคร บางครั้งแค่ได้เริ่มวันในจังหวะของตัวเอง ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ทั้งวันอ่อนโยนขึ้นค่ะ ลองพาใจกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้งนะคะ หายใจเข้า รับรู้ว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ หายใจออก วางสิ่งที่ยังไม่จำเป็นต้องคิดในตอนนี้ลงไปก่อน เรื่องงาน เรื่องคนอื่น เรื่องอนาคต ทั้งหมดยังไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้ หนึ่งในข้อดีที่ลึกมากของการไม่จับมือถือในตอนเช้า คือใจเราจะไม่ถูกตั้งคำถามจากโลก ก่อนที่เราจะถามใจตัวเอง เราจะไม่ถูกบอกว่าควรเป็นอะไร ควรเก่งแค่ไหน ควรไปให้ถึงจุดไหน ใจจึงมีพื้นที่พอจะยืนอยู่ในแบบของตัวเอง
หลายคนอาจไม่รู้ตัวว่าแค่การเห็นชีวิตของคนอื่นตั้งแต่เช้า ก็ทำให้ใจเราเหนื่อยโดยไม่รู้สาเหตุ แต่เช้าที่ไม่มีหน้าจอ คือเช้าที่ใจไม่ต้องแบกรับเรื่องราวที่ไม่ใช่ของเรา เราได้เริ่มวันด้วยน้ำหนักที่เบาลงค่ะ ขณะที่คุณนั่งอยู่ตรงนี้ อยากชวนให้คุณวางมือบนหัวใจตัวเองเบาๆ รับรู้ถึงการเต้นช้าๆของมัน แล้วบอกหัวใจในใจว่า วันนี้ฉันจะไม่เร่งเธอ วันนี้ฉันจะฟังเธอมากขึ้น การเริ่มต้นวันแบบนี้จะช่วยให้เราตอบสนองต่อโลกด้วยความนิ่ง แทนที่จะตอบโต้ด้วยอารมณ์ เราจะไม่เผลอพูดแรง ไม่เผลอตัดสินเร็ว และไม่เผลอทำร้ายตัวเองทางความคิด เพราะใจเราไม่ได้เริ่มจากความตึงเครียด ถ้าวันนี้มีอะไรที่คุณกังวลอยู่ลึกๆ ลองจินตนาการว่าคุณวางมันลงข้างตัวก่อนนะคะ มันยังอยู่ได้ แต่มันไม่จำเป็นต้องอยู่ในมือคุณตอนนี้ เช้านี้เป็นเวลาของการพัก ไม่ใช่เวลาของการแบก การไม่จับมือถือใน สามสิบ นาทีแรก ยังช่วยให้เราจำได้ว่า เราไม่จำเป็นต้องพร้อมตลอดเวลา เรามีสิทธิ์จะช้า มีสิทธิ์จะเงียบ และมีสิทธิ์จะเลือกไม่รับบางอย่างเข้ามาในชีวิต ลองอยู่กับความนิ่งนี้อีกสักครู่นะคะ ถ้ามีความคิดลอยมา แค่รับรู้แล้วปล่อยให้มันลอยผ่านไป เหมือนเมฆบางๆบนท้องฟ้า คุณไม่ต้องตามมันไปไหน เมื่อถึงเวลาที่คุณจะลืมตา หรือจะลุกขึ้นไปใช้ชีวิตต่อ ขอให้คุณพกความรู้สึกเบาๆนี้ติดตัวไปด้วยนะคะ ไม่ต้องรักษามันไว้ตลอด แค่รู้ว่าคุณสามารถกลับมาหามันได้เสมอ แค่หยุด แค่หายใจ และแค่เลือกตัวเองอีกครั้ง ขอให้เช้านี้เป็นจุดเริ่มต้นของวันที่คุณไม่ทิ้งตัวเองนะคะ วันที่ใจได้พัก สมองได้หายใจ และชีวิตได้เดินไปในจังหวะที่อ่อนโยนกับคุณมากขึ้น ตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องนับลมหายใจแล้วนะคะ ปล่อยให้ลมหายใจไหลเข้าและไหลออกในจังหวะของมันเอง จังหวะที่ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องควบคุม และไม่ต้องทำให้ถูกต้อง แค่หายใจอยู่ก็เพียงพอแล้วค่ะ ถ้าคุณเริ่มรู้สึกถึงความนิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะนิ่งมากหรือนิ่งน้อย อยากให้คุณรับรู้ว่านั่นคือสมาธิในแบบของคุณค่ะ สมาธิไม่จำเป็นต้องเงียบสนิท ไม่จำเป็นต้องว่างเปล่า แค่ใจไม่ได้วิ่งหนีตัวเอง นั่นก็ดีมากแล้วค่ะ ค่อยๆรับรู้ถึงร่างกายอีกครั้งนะคะ ตั้งแต่ศีรษะ ใบหน้า ลำคอ หัวไหล่ แขน มือ หลัง หน้าอก หน้าท้อง และขาทั้งสองข้าง ถ้ามีส่วนไหนที่ยังตึง ยังหนัก หรือยังล้า ไม่ต้องฝืนผ่อนคลายนะคะ แค่รับรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น แล้วบอกตัวเองเบาๆว่า ไม่เป็นไรนะ ฉันเห็นเธอแล้ว การไม่จับมือถือในตอนเช้าทำให้ร่างกายของคุณไม่ต้องเริ่มวันด้วยความตื่นกลัว ไม่ต้องตั้งรับ ไม่ต้องป้องกันตัวเองจากข้อมูลหรืออารมณ์ของคนอื่น ระบบประสาทได้เริ่มต้นวันในโหมดที่ปลอดภัยกว่า และเมื่อร่างกายรู้สึกปลอดภัย ใจก็จะอ่อนโยนขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม ถ้าภาพของวันนี้เริ่มลอยขึ้นมา งานที่ต้องทำ คนที่ต้องเจอ หรือเรื่องที่ยังค้างอยู่ ขอให้คุณบอกตัวเองในใจว่า เดี๋ยวค่อยไปเจอกัน ตอนนี้ฉันขออยู่กับตัวเองก่อน ไม่ใช่การหนีความจริง แต่เป็นการเตรียมใจให้พร้อมจะเจอความจริงอย่างไม่ทำร้ายตัวเอง ลองนึกภาพว่าวันนี้คือเส้นทางยาวหนึ่งวัน และคุณไม่ได้ต้องรีบวิ่งตั้งแต่ก้าวแรก คุณสามารถเริ่มด้วยการเดินช้าๆ รู้จังหวะเท้าของตัวเอง รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด เมื่อไหร่ควรพัก และเมื่อไหร่ควรไปต่อ การเริ่มต้นวันแบบไม่จับมือถือ คือการให้สิทธิ์ตัวเองในการเลือกจังหวะชีวิต การไม่รับข้อมูลใน สามสิบ นาทีแรกทำให้คุณไม่ได้เริ่มวันด้วยเสียงของโลก แต่เริ่มด้วยเสียงของตัวเอง เสียงที่รู้ว่าคุณเหนื่อยแค่ไหน เสียงที่รู้ว่าคุณต้องการอะไร และเสียงที่รู้ว่าคุณควรใจดีกับตัวเองมากขึ้นตรงไหน ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่สับสน ยังไม่แน่ใจว่าทางไหนคือทางของตัวเอง ขอให้เช้านี้ไม่ต้องเป็นที่หาคำตอบ แค่เป็นพื้นที่พักก็พอ เพราะบางคำตอบไม่ได้มาจากการคิด แต่มาจากการที่ใจได้พักมากพอ การไม่จับมือถือในตอนเช้าไม่ได้ทำให้คุณพลาดชีวิต แต่ทำให้คุณได้ใช้ชีวิตจริงๆ ได้อยู่กับร่างกาย ได้อยู่กับลมหายใจ และได้อยู่กับหัวใจของตัวเอง ก่อนที่โลกจะเข้ามาขออะไรจากคุณ ถ้าตอนนี้ใจคุณเบาขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย นั่นไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะคะ เพราะมันคือสัญญาณว่าคุณกำลังฟังตัวเองอยู่ และการฟังตัวเองคือทักษะที่อ่อนโยนและสำคัญมากในชีวิตนี้ ก่อนจะเริ่มวันต่อไป อยากชวนให้คุณตั้งเจตนาเล็กๆ ให้ตัวเอง ไม่ต้องพูดออกมา ไม่ต้องชัดเจน แค่รับรู้ไว้ในใจว่า วันนี้ฉันจะไม่ทิ้งตัวเอง วันนี้ฉันจะฟังร่างกาย วันนี้ฉันจะใจดีกับตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ และไม่ว่าวันนี้จะเป็นวันแบบไหน ขอให้คุณจำไว้นะคะ ว่าคุณสามารถกลับมาหาความนิ่งนี้ได้เสมอ แค่หยุด แค่หายใจ และแค่เลือกตัวเองอีกครั้ง ถ้าคุณพร้อมแล้ว ค่อยๆลืมตาอย่างอ่อนโยน หรือค่อยๆลุกขึ้นไปใช้ชีวิตต่อในจังหวะของคุณเอง ไม่มีใครเร่งคุณ และคุณไม่จำเป็นต้องรีบเก่ง เช้านี้คุณได้เริ่มต้นวันอย่างอ่อนโยนแล้ว และนั่นคือสิ่งที่เพียงพอมากๆสำหรับวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันในเช้านี้ อยากขอขอบคุณคุณมากๆที่ให้เวลาตัวเอง ได้หยุด ได้หายใจ และได้อยู่กับใจตัวเองตรงนี้ การที่คุณเลือกเริ่มต้นวันอย่างอ่อนโยน ไม่จับมือถือใน สามสิบ นาทีแรก และเลือกฟังเสียงที่พาใจกลับมานิ่งแบบนี้ แปลว่าคุณกำลังดูแลตัวเองในระดับที่ลึกและสำคัญมากนะคะ
ไม่ว่าหลังจากนี้คุณจะเจออะไรบ้าง ขอให้คุณจำไว้นะคะ ว่าความนิ่งที่คุณได้สัมผัสไปเมื่อครู่นี้ ไม่ได้หายไปไหน มันยังอยู่กับคุณเสมอ แค่หยุด แค่หายใจ และแค่กลับมาเลือกตัวเองอีกครั้ง คุณก็สามารถกลับมาหามันได้ทุกเมื่อค่ะ ถ้าวันไหนรู้สึกเหนื่อย ล้า หรือใจไม่ไหว ขอให้ที่ตรงนี้เป็นเหมือนพื้นที่พักเล็กๆ ที่คุณสามารถกลับมาได้โดยไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเข้มแข็ง และไม่ต้องเป็นอะไรให้ใครพอใจ แค่เป็นตัวเองก็เพียงพอแล้วค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนจบ และถ้าพอดแคสต์นี้ช่วยให้เช้าของคุณเบาลงได้แม้เพียงเล็กน้อย อยากชวนให้คุณกดติดตามช่อง Better Me ดีขึ้นทุกวันเอาไว้ เพื่อเป็นเพื่อนใจในเช้าอื่นๆ และในวันที่คุณอยากกลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้งนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณใจดีกับตัวเองมากขึ้นอีกนิด และขอให้คุณเดินผ่านวันนี้ไปด้วยจังหวะที่อ่อนโยนกับหัวใจของคุณที่สุดค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ